ง่ายๆฝึกโยคะกันที่บ้านวันนี้เป็นโยคะช่วยยืดเหยียดนะคะ เอ่อเป็นท่าง่ายๆหนุ่มๆก็ฝึกได้นะคะ คนไม่มีพื้นฐานก็สามารถฝึกได้นะคะ แนะนำให้ทำเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้ร่างกายยืดหยุ่นเพิ่มขึ้นนะคะ ส่งสองแขนขึ้นนะเพดาน หายใจออกเอามือขวา ข้างลำตัว แล้วค่อยๆสไลด์มือขวาไปตามขา เอียงตัวไปทางด้านขวา เข้ากลับมาค่ะ เปลี่ยนข้างค่ะ เอียงไปทางซ้ายค่ะ กลับมาตรงกลาง ยกแขนขึ้น คลายวางแขนลงข้างลำตัวค่ะ ทีนี้ กางขาออก มือ เอ้ย เท้าขวา ชี้ไปด้านหน้านะ เท้าซ้าย ชี้ไป ด้านหน้าแมท อันนี้ เก้าสิบ องศา อันนี้ สี่สิบห้า องศานะคะ หายใจเข้ายกมือขึ้น หายใจออกพับตัวลง พับลงนะ ข้อเท้าขวานะ หายใจเข้าแขวนเอวหายใจออกพับลงตัวลง งอศอกช่วย จะได้ทำให้ร่างกายเข้าใกล้กับหน้าขาเพิ่มขึ้นค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น กั้นหายใจย่อเข่าขวาถอยกลับค่ะ อีกข้างหนึ่งนะคะ เท้าซ้ายเฉียง สี่สิบห้า องศาค่ะ หายใจเข้า หายใจออกปรับปรับ ค่อยๆพับตัวนะ จับถึงแค่ไหนก็ได้นะคะ จับข้อเท้า จับพื้น ได้หมดเลยค่ะ จับหน้าแข้งก็ได้นะ ถ้าความยืดหยุ่นน้อยเนาะ สำหรับหนุ่มๆที่ไม่ค่อยได้ฝึกโยคะนะคะ พับลำตัวลงหาหน้าขาค่ะ หายใจผ่อนคลายนะ ความรู้สึก กล้ามเนื้อใต้ขาด้านซ้ายกันนะ เขย่าท้อง เขย่าท้อง ยกลำตัวขึ้น กลั้นย่อเข่าเล็กน้อยแล้วถอยเท้ากลับมาค่ะ ทีนี้แยกขากว้างๆนะคะ ปลายเท้าเสมอกันนะคะ บิดเท้าซ้าย เปิดเท้าซ้ายไปด้าน เก้าสิบ องศานะคะ สะโพกขนานกันนะ หายใจเข้ากางแขนยืดตัวขึ้น หายใจออกเอียงไปหาเท้าขวาค่ะ ตัวไม่คว่ำไปด้านหน้านะ ให้อยู่ระนาบเดียวกันกับลำตัว แล้วลดมือลงจับที่หน้าขา ไอ้ข้อ ข้อเท้าขวา แล้วสไลด์มือซ้ายไขว้หลังค่ะ จับที่หน้าขานะ หรือใครจะส่งแขนขึ้นมาบนเพดานแบบนี้ก็ได้นะคะ ถ้าใครไขว้หลังไม่ได้เนาะสำหรับความยืดหยุ่นน้อยๆเอา option ที่ตัวเองไหวนะคะ ใครไหวไขว้หลัง แล้วจับที่หน้าขาขวาเลย บิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นค่ะ ทีนี้บิดลำตัวไปทางซ้ายค่ะ เอา เหมือนมีใครมาดึงแขนซ้ายนะ แล้วไปจับข้อเท้าซ้าย ส่งแขนขวาขึ้นหาเพดานแบบนี้ก็ได้ อันนี้ option แรก option สองไขว้หลังไปจับที่หน้าขาซ้ายค่ะ บิดลำตัวขึ้นหาเพดาน เวลาบิดบิดจากเอวอก แล้วค่อยศีรษะเป็นลำดับสุดท้ายนะ ยกแขนขึ้น ลำตัวกลับมา บิดปลายเท้ากลับมาค่ะ เท้าแยกกว้างพอประมาณ บิดเท้าขวาไปทางด้านขวา หายใจเข้ากางแขนค่ะ หายใจออกเอียงตัวไปทางด้านขวาค่ะ ยืดไปทางด้านขวาเยอะๆค่ะ แล้วลดมือลง มือข้างจับเอวค่ะ สไลด์มือขวาลงที่ปลายเท้า แล้วค่อยส่งแขนขึ้นหาเพดาน ใครไหวความยืดหยุ่นดีหรือฝึกมานานแล้ว เอามือไพล่หลังค่ะ จับที่หน้าที่ต้นขาขวาค่ะ ให้ มืออยู่ที่ต้นขาขวาเลยนะ เราบิดลำตัวมองขึ้นหาเพดาน หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นกางแขนค่ะ หายใจออกบิดไปหาเท้าขวาแล้วค่อยๆพับตัวมือจับที่หน้าแข้งค่ะ หายใจเข้ายืดลำตัวขึ้น บิดเอวอกไหล่นะ แล้วค่อยๆพับตัวลงค่ะ ให้นี้ ทั้งสิรับน้ำหนักเนาะ ไม่งอเข่านะ เหยียดเข่าให้ตรง แล้วยกลำตัวกลับขึ้นมา กางแขนค่ะ ตอนขึ้นนะเขย่าท้องด้วยนะ จะได้ขึ้นอย่างเซฟๆหน่อยเนาะ ระวังแขนลงค่ะ เท้าสองข้างชี้ตรงไปทางด้านหน้าค่ะ ส้นเท้าเสมอกันค่ะ มือจับที่เอวค่ะ หายใจเข้ายืดตัวขึ้น หายใจออกพับตัว พับจากแกนกลางลำตัวนะคะ เอาเท่าที่ทรงตัวได้นะคะ ใครไม่ไหวอยู่แค่นี้ก็ได้ค่ะ ใครไหวประสานมือไว้ด้านหลัง แล้วค่อยๆทิ้งศีรษะลงหาพื้นค่ะ พร้อมกับดันมือข้ามศีรษะไปค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจลึกๆยาวๆนะคะ จริงๆหน้ามืดนะคะ ถ้ากลั้นหายใจนะคะหายใจเข้าค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆขึ้นนะ หน้ามืดนะ บิดปลายเท้าซ้ายค่ะ สี่สิบห้าองศาค่ะ ค่อยๆย่อ จับที่ข้อเท้าซ้ายค่ะ เอาลงเท่าที่ไหวนะคะ ใครไม่ไหวก็ย่อช่วยได้นะคะ แล้วพับตัวเข้าหาหน้าขาซ้ายเนาะ ใครไหวเอามือวางด้านหน้าค่ะ เท้าบิด สี่สิบห้าองศานะ หายใจเข้า ค่อยๆย่อตัวนั่งลงค่ะ ส่งแขนขึ้นหาเพดาน หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆ พับตัวลงที่พื้นค่ะ เปิดปลายเท้าซ้าย ไปปลายเท้าขวาด้วยนะ ยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้วค่อยๆ สไลด์ลำตัว มานั่งที่ข้างขวาเนาะ หายใจเข้าส่งแขนสองข้างขึ้น หายใจออก ค่อยๆ สไลด์มือไปด้านหน้าค่ะ วางศอกได้วางค่ะ เท้าซ้ายเฟกด้วยนะ ใครไหววางหน้าผากที่พื้นได้วาง วางไม่ไหวไม่เป็นไรค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ แล้ว สไลด์ลากหลังเท้าซ้ายลง เข่าวางพื้นค่ะ มือวางข้อเท้าค่ะ หายใจเข้า นิดนึงนะ หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆดันสะโพกไปด้านหลัง พร้อมกับยกส้นเท้าซ้ายขึ้น เอามือขวาอ้อมไปจับปลายเท้าซ้ายค่ะ คลายค่ะ ค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ โยกมาด้านหน้าค่ะ นั่งลงไปทางด้าน ซ้ายค่ะ หายใจเข้ายกแขนขึ้น หายใจออกพับตัวลง ตึงแค่ไหนแค่นั้นนะคะ ปลายเท้าขวาเปิดไปนะ จะได้ยืดเส้นใต้ขานะคะ กลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าขึ้น ยกสองแขนขึ้น หายใจออกปากเป่า พร้อมกับวางแขนเข้าค่ะ แล้วพลิกไปทางด้านซ้ายค่ะ ลากหลังเท้าขวาลง เปิดปลายเท้าซ้าย สี่สิบห้า องศาค่ะ ถอยเข้าใกล้ๆ มือซ้ายวางที่ หน้าเท้า ซ้ายนะ แล้วพับขาขวาเข้ามาหาลำตัว อ้อมมือซ้ายไปจับกับ ปลายเท้าขวาค่ะ ดึงปลายเท้าเข้าหาสะโพก หายใจลึกๆยาวๆนะคะ ดันลำตัวขึ้นนะ พยายาม ไม่แอนศอกจนนะ ใครที่ศอกไม่ตรงเนาะ พยายาม ดึง ศอกให้อยู่ในเส้นตรงนะ ไม่ฝืนเกินไปนะคะ เวลาฝึกค่ะ คลายค่ะ แต่ก็ ไม่เอาจนไม่รู้สึกอะไรเลยนะ เดี๋ยวจะไม่ยืดตรงไหนเลยนะคะ นะคะค่ะ ค่อยๆโยกตัวกลับมาตรงกลางค่ะ วางเข่าลง นั่งยืนด้วยหัวเข่านะคะ หัวเข่าเท่ากันกับช่วงสะโพกนะคะ เหยียดแขนสองข้างไปด้านหน้าค่ะ แล้วตั้งฝ่ามือขึ้นมาที่บั้นเอวค่ะ เปิดหน้าอกขึ้น แล้วค่อยๆยืดหน้าอกส่งหน้าอกขึ้นหาเพดาน ได้แค่นี้อยู่ตรงนี้นะคะ เปิดอกผลักสะโพก เราหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆค่ะ ใครรู้สึกว่าไปต่อได้นะ ค่อยๆลดมือจับที่ส้นเท้า ถ้าอยู่แค่นี้ไหวก็อยู่แค่นี้ถ้าไปต่อได้ก็ทิ้งศีรษะลงค่ะ ดันลำตัวไปหาเพดาน ดันหน้าขาไปข้างหน้า มีบล็อกที่หน้าขานะคะ แล้วก็ยกแขนขึ้นทีละข้างนะคะ หายใจปากเป่า แล้วนั่งลงค่ะ ทีนี้ประกบเท้า butterfly pose เนาะขยับเข่าขึ้นลงขึ้นลงค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้น หายใจออกค่อยๆพับลำตัวลงพับจากแกนกลางลำตัวนะคะเอาศอกกดที่หน้าขานะ แล้วค่อยๆวางหน้าผากลงที่พื้นค่ะ ค้างไว้ในท่านี้สักสามถึงห้ารอบลมหายใจค่ะ แล้วค่อยๆยกลำตัวกลับขึ้นมาค่ะ กอดเข่าที่อก เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ